โลสกายอยู่กับผมเจค Bon Ball นะฮะนี่ในเกม Modern Warship สิ่งที่คุณเห็นนี่คืออะไร คือกิจกรรมที่จบไปแล้วนะฮะ ก็คือเจ้ากิจกรรมที่จะจบภายในวันนี้ ซึ่งหมายถึงว่าคลิปที่ผมลงก็จะเป็นคลิปตอนหมดกิจกรรมพอดีก็คือวันพุธนะครับสำหรับ RBU 10,000 ระบบขีปนาวุธต่อต้านเรือดำน้ำของโซเวียตพร้อม 6 ลำกล้อง ยิงขีปนาวุธ 89R เมื่อเข้าถึงเป้าหมาย มันจะปล่อยกระสุนแรงโน้มถ่วงที่ติดตั้งระบบนำทางด้วยเสียงแบบ Active ซึ่งจะมุ่งไปใต้น้ำเพื่อไปยังเป้าหมาย ความแรงของมันนะครับก็คือ 9,100 นะครับ แล้วก็ความพิสัยของมันเนี่ยก็คือความไกลเนี่ยอยู่ที่ 9.53 นะครับเวลาบรรจุ 8.75 มีทั้งหมด 20 ชุด เราได้รับมาแล้ว แล้วก็เราต้องเล่นมันหน่อยนะฮะ ในเมื่อเราจะเล่นแล้ว เราจะเล่นแบบธรรมดาไม่ได้นะครับ ก็ต้องไปทดลองกับเรือหลายลำ มาดูกันว่าผมจะสามารถทำให้เจ้า RBU 10,000 เนี่ยมันเฉิดฉายกับเรือที่ใช้ปืนระเบิดต่างๆ ได้หรือไม่ ก่อนไปดูนะครับสำหรับเพื่อนๆก็เดี๋ยวผม test ให้ดูก่อน ทั้งหมดเนี่ยลูกละ 9,100 มันจะปล่อย 4 ลูกใช่ไหม ความเร็วของมัน 408 ใช่ไหมครับ ก็ไม่ได้เร็วมากเนาะ เวลาล็อกเป้าไม่ต้องใช้เวลาล็อก มาดูกันว่าผมจะยิงทั้งหมด 8 ลูกเท่าไหร่ ยิงชุดเดียวน่าจะแตกหมดเลยแต่ละคนเนี่ย ลงน้ำอย่างไวอ่ะ 8 ลูกนะครับ หายเลย มันกดดู missile ไม่ได้นะ ถ้ากดดูได้ก็คงจะเฟี้ยวนะครับ 4 ลูกวิ่งได้ไวมากนะ ถือว่าเทพนะครับ อู้แค่2ป้อมก็ 73,000 แล้ว ใครว่ามันไม่คุ้มผมว่าคุ้มนะ ฮะสำหรับเจ้านี่ เล่นเพลินนะผมบอกเลย ดูดิ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันสามารถใช้ปืนระเบิดนะครับ หรือว่าตัวล่อ flare เนี่ยในการทำลายเจ้า missile หรือว่าปืนระเบิดที่ยิงเป็น missile 89R ได้นะครับ แล้วก็ โขดหินสามารถป้องกันมันได้นั่นเอง ส่วน มันจะโหดไม่โหดยังไงก็เราไปดู gameplay กันไหม มาดูกันว่ามันจะโหดไม่โหดดีไหมครับ สำหรับก่อนไปฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ไปดูกันครับ ไปดูกัน เฮ้ย
แต่เราก็อยู่กันมา
เรือเล็กควรออกจากฝั่งผมขับตามนี่เลย
โอ้
<laughs> เรือเล็กควรออกจากฝั่งเฮ้ยมันไม่มีซีวีด้วยสบายผมแหละคราวนี้ เอ้า
มายิงแล้วพี่แล้วครับยิงแล้วพี่มันยิงใส่พี่แล้ว <chuckles> หนีก็พี่โอ้ยโอ้ย
มันมีเหรอ อุ้ย อุ้ย
มันเล็งที่ก่อนเลยอ่ะโอ้ย
อุ้ยตอร์ปิโดอุ้ย ผมหนีอยู่ผมหนีอยู่ผมหนีอยู่
อื้อฮือ
อุ้ย X51 โอ้โห
อะไรกันนี่ เรียบร้อย ฉากไม่ต้องมาแต่ตาย <chuckles> แต่ร่วงไปก่อนแล้วหนึ่ง
แล้วผมก็ลุยต่อกับจิวเจียง เรือหาปลาครับ
<chuckles> จริงๆโบเหรอเนี่ย โอ้ยเรือผู้สร้างคอนเทนต์อีกคนหนึ่งกำลังมาแล้วพี่เตรียมตัวรับแรงกระแทกได้เลย
ผมเห็นแล้วมีเรือหาปลาหนึ่งโอ้โหเพื่อนบังอ่ะ
ผมเห็นพี่ยิงโดนนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เรือหาปลาก็มีพลัง
อุ้ย มาแล้วไอ้นั่นน่ะมาแล้ว <chuckles>
เพื่อนรับหมดเลย
อืมอืม อืมอืมเพื่อนรับ
ผมว่าไม่น่ารอดว่ะลำนี้
<laughs>
ไปดิ เรือหาปลาก็มีพลัง และนั่นแหละครับผลลัพธ์ที่มีพลัง
เอือ อะไรอ่ะ
<laughs> ต่อมาเราอยู่กับเรือเซียเหมือนครับลองอาวุธครบบ้างแล้วไปโจมตีศัตรูเราจะรอดไหมไปดูกัน
อุ้ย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  โดนอะไรโดนอะไรวะเนี่ย
อะไรอะทีวีไปแล้วอะ
<chuckles>
มาดิ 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 ผมว่าผมไม่รอดว่ะ ผมฝากลูกเมียผมด้วย
โอ้โหถึงขั้นฝากลูกเมีย <chuckles> เดี๋ยว <chuckles>
ยังไม่เข็ดครับตอนนี้ผมเล่นเป็นเรือของอเมริกา
โดนอะไรไม่รู้ที่รู้ๆอ๋อ โดนดี
USS Gabry
โดน
อาวุธครบมือจะรอดไหม
bomber ญี่ปุ่นเหรอนะโอ้ย
มึงไม่คิดจะออกมาช่วยกูกันเลยเหรอ ตอร์ปิโดเป็นล้านเลยไม่น่ารอดแล้วอ้ว
<laughs>
มึงคิดจะรับตอร์ปิโดช่วยกูไหม
เออ
ไอ้ลูก
เออเรียบร้อย <laughs>
tier 2 ก็สู้ตอร์ปิโด tier 3ไม่ได้จริงๆหนักใจ ฉันอยู่ของฉันดีๆพวกนายก็อยากเป็นศพ ฉันจะล่าตั้งแต่หัวจรดใต้ความน่ากลัวกำลังคืบคลานไปหาพวกเจ้า แคน DL เหรอแต่เอ๋ไม่เจอใครเลย
ไม่กลับลงไม่ กลับท่า
เรา เน้นโจมตีไม่เน้นสาระ และนี่คือสภาพผมเมื่อผ่านศึกไปช่วงหนึ่งนะครับ
อือหือ
คราวนี้ต้องหนีครับ
ก็อยู่ข้างๆคุณบอลเลยตอนเนี้ยข้างล่างเลยอ่ะใจ
เพ่นกันป่าล่าเพ่นกันป่าล่าผมก็ไม่คิดว่าจะมาถึงช่วงนี้นะฮะ
คาเอีย
<laughs> ช่วงที่ต้องขับเรือหนีหลังจากเราปล่อยปลาหมอคางดำไปใส่ศัตรูหลายช็อตแต่มันไม่ค่อยได้ผลครับเพราะว่ามันอยู่ติดกำแพงแล้วผมก็โดนรับน้องว้ายปลาหมอคางดำเต็มเลยโอ้โห
อืม แล้วมันดำน้ำนานด้วยนะประเด็นเนี่ย
โอ้โหทำไมมันกากจังวะ ในเมื่อต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมไปเลย F126 ออกลง
โอ้โหแล้วตรงนี้ด้วย
มันตายแน่รอบนี้ผมมาแล้วผมบอกเลยมาแล้ว
ปีกขวาอย่างนี้ โอเคครับ
รอบนี้ผมมาแล้วจริงๆแต่ฝั่งเราเนี่ยไม่มี
โอ้โห
CV นะ เอาไงดีวะเฮ้ย
ฝั่งนู้นมี
เรือประจันบานมาจัดให้น้องเขาหน่อย เบ๊เขาให้ ปลาดุกมาแล้วโอ้โหอยากเจอพอดีเลย140,000หายไปดิ แต่ว่าไอ้นี่ไม่เป็นไอ้นี่ไม่เป็น
ตายแล้วนะพี่อย่างนั้นน่ะ
โผล่มาทำไมเรา โผล่มาทำไม อย่าดื้อนะทีหลังอ่ะ
อืม โอ้โห ทำไมจะดื้อแล้วไงพี่เลือดเราหายไปครึ่งเลยพี่
อย่าดื้ออย่าดื้อบอกเลยอย่าดื้อ ผมมาเพื่อกอบกู้สีที่ผมเสียไป
ใจเย็นพี่ผมกำลังไป
ทำไม
support <laughs>
โอ้ยมันยิงผมจะแตกกว่าปืนมันแรงว่ะ
ปืนมันแรงก็ปกตินะพี่ตัวนะ แต่มันสู้กับสายสแปมจรวดได้เหรอ
โอ้โหผมเกือบขิดว่ะ
นั่นน่ะ
ผมเกือบขิดอ่ะ
โอ๊ย
แต่มีคนมาช่วยผมหรือมาลัดผมคนหนึ่งก็ไม่รู้อ่ะ ขึ้นคิวด้วย
<laughs>
ผมยิงไป 900,000แล้วคุณก็คิดเอา
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ <laughs> ไอ้นี่ยังไม่โผล่ขึ้นน้ำมาเลยไอ้ เจลิกีสอะ โอ้โหนิวเคลียร์แน่ๆกันไว้ก่อนเลย อืม เล่นอะไรเรือดำน้ำอะเราเล่นอะไรหรือเราเล่นอะไรครับเนี่ยเราเล่นอะไรหรือ
ไม่รู้เขาเล่นอะไรไม่รู้
เขาดำน้ำไปแล้วอะ
ผมก็มีแค่ปลาดุกให้เขาแหละ
เขาดำ <chuckles> เขาดำน้ำให้ผมไปแล้วอะ ทำไม
เขาดำน้ำมาให้เพื่อผมฆ่าไง
อ๋อ โอ้ยเหลือตัวเดียวดิพี่จัดเลย เอาเลย ปลาดุกทะเลยักษ์ปลาดุกทอดกรอบ โอ้โหมีแปลด้วยโอ้โห
เขาดำน้ำมาให้เผื่อผมจม ต้องเข้าใจนะเพื่อนๆ เฮ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ
มันหนีไปได้ว่ะ
เอ๊ะ
ปลาดุกชนเขื่อนเสร็จฉัน เสร็จ easy โหตานี้จมตำนานด้วย แล้วมายังเหนือ RBU 10,000นี่มันเหมาะกับ F126 จริงๆ ไหนไปลองอีกลำสิ เฮ้ยเฮ้ย เช็คก่อนหนึ่งลูก รอบนี้คุณอยู่กับอัญชานะครับ มาโชว์ศักยภาพมันดู จะได้โชว์หรือเปล่า ไปดูกัน
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย นานี้ <laughs>
อุ้ย เสร็จ อุ้ย ชิบหายแล้วปลาหมอสีคางดำเต็มเลย
โอ้โห
โอ้โหดูคลื่นบนตัวผมดิ
เดี๋ยวตำนานจะสิ้นชื่อก็วันนี้ละพี่
ใช่ ว้าวตำนานปะทะตำนาน อ้าวตำนานสิ้นชื่อคู่เลย
ตำนานสิ้นชื่อแล้ว <laughs>
โอ้โหน้ำมันช่างสวยซะเหลือเกิน คุณล้อดิอย่าเพิ่งเข้าดิโหคุณเข้าก่อนอ่ะโหผมอดเล่นสนุกด้วยเลย ผมจะถึงแล้วผมจะถึงแล้ว คุณเล่นมันหมดหลอดเลยก็ได้นะเดี๋ยวก่อนคุณจะตายอ่ะ ผมว่าผมเล่นกับมันน่าจะยาวอ่ะ
โอ้โหยิงฉันอีก
เฮ้ยคุณอย่าไปบูบี้เฮ้ยเจอตำนานอีกแล้วโอ้โหมันอีกแล้วมันอีกแล้วเจอตำนานทุกตา ว้าว ว้าว Legendary ว้าวเจอแล้ว
เดี๋ยวตำนานจะสิ้นชื่อนะ เซฟา
เหมือน Legendary จะโดนว่ะ
ไม่ไกล อืม
ว้าว Legendary และนี่คือมุมหากินของผมในการเล่น cruiser นะครับ ตอนนี้ผมจะปะทะ 5-1 เป็นยังไงไปดู
ไปทางคุณบอลหมดเลยฮะตอนเนี้ยสองสามลำอ่ะ
อ้าวช่วยผมด้วย คุณช่วยผมด้วย
อืม อืม
คุณช่วยผมด้วยผมแย่แล้ว
กำลังไปครับ
คุณช่วยผมด้วยเออ
หน่วย
โอ้โหยาวอยู่
พยายามต่อไปครับ แตกไปลำหนึ่งแล้ว
ผมบอกเลยว่าผมอยู่ตำแหน่งดีมากตรงเนี้ยตอนเนี้ย
นี่มันอะไรเนี่ย
ผมบอกเลยว่าผมโคตรดีตำแหน่งผมตอนเนี้ย
ทางเหรอ
พวกมันต้องร้องขอชีวิตผมอ่ะ โอ้โหใครปล่อยปลาไหลไอ้ปลาหมอคางดำเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
โอ้ยช่วยจัดการหน่อยปลาหมอคางดำเยอะมาก เอาละเพื่อนไปไหนหมด เพื่อนมันเอาผมว่าเพื่อน
โอ้แปลก ติด yamato ฮะ yamato บังฮะ yamato สองลำโอ้โห
โอ้โห
โอ้ยตายแล้ว
ผมโดนปลาหมอคางดำมันเล่นไหมเนี่ย
อื้อหือ yamato สองลำ บังมิด บังมิดทางเลย
คุณเห็นไรเดอร์นั่นไหม
ผมเห็นอย่างเดียวว่า yamato บังอยู่ครับ <laughs>
เพื่อนต้องมาช่วยแล้ว
เห็นแล้ว อุ้ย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  บังกูไม่หยุดเล
อ๋อตำนานโดนผมแล้วตำนานโดนปลาดุกปลาไหลชนเขื่อน
ย โอ้ย yamato ชนสมิธเลย
ผมฝากพวกคุณด้วย <laughs> ตำแหน่งผมโคตรดีเลย
โอ้โห
โอ้เล่นซะเรือผมร้อนเลยเนี่ยดูดิ โอ้โห ตำนานก็ตำนานเหอะโดนเหมือนกันอะ โคตรหวานตอนเนี้ย
เลย ป่านี่โคตรมันเลยอย่างเงี้ย
ผมว่าจริงๆผมรู้แล้วอาวุธลำนี้มันเหมาะกับไหนลำไหนแบบสุดแหละ พวก cruiser เว้ย เป็นยังไงบ้างครับกับปลาหมอคางดำผมปืน RBU 10,000 บอกเลยว่า
อื้อหืออื้อหือ
เรือดำน้ำต้องสะพรึงนะครับเรือผิวน้ำต้องกลัวนะครับแต่ก็ยังมีเรือที่ดักเขาได้อยู่นะฮะแต่ผมจะมาทำคลิปหน้าอีกให้เพื่อนๆเห็นอีกทีหนึ่งสำหรับการดักอาวุธของปลาหมอคางดำนะครับสำหรับวันนี้ผมได้ปล่อยปลาหมอคางดำไปหลายตัวเลยนะฮะในเกม
อืม
Modern Warship ซึ่งก็ถูกกำจัดบ้างสำเร็จบ้างนะครับแพร่พันธุ์ได้บ้างอันนี้ขำๆไปเฉยนะครับเพื่อนๆจะไม่เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนาะแต่ก็อย่างได้ยินว่าปลาหมอคางดำตอนนี้มันแพร่พันธุ์เยอะมากแต่ก็เลยมอง
มันก็มาใส่พี่เป็นชุดเหมือนกันนะ มันอยู่ไหน
แล้วนึกถึงจรวดอันนี้เลยนะครับสำหรับ RBU 10,000 อ่ะต่อเลยนะครับสำหรับเจ้านี่นะครับประสิทธิภาพนะครับโหลดเร็วยิงเร็วนะครับถึงศัตรูเร็วแต่ข้อเสียคือแพ้ระยะประชิดนะครับแล้วก็แพ้ระยะขอบหินถ้าศัตรูแอบขอบหินเจ้านี่หมดโอกาสในการยิงเลยนะครับส่วนมากแต่ก็ถือว่า
ที่ผมวิ่งแบบเคาน์เตอร์ ไฟเลยเนี่ยหาเปิดมุมเนี่ย ผมเจอละ อุ้ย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 
เราเล่นเกมเรือเนาะส่วนมากเจอกันกลางน้ำอยู่แล้วไอ้นี่มีประโยชน์แน่นอนนะครับถ้าใครติดไปแต่ก็มันจะมีวิธีแก้อยู่นะครับซึ่งแพ้ปืนระเบิดก็สังเกตมาหลายรอบแล้วนะครับใครที่โดนเจ้านี่เนี่ยโจมตีก็พกปืนระเบิดไปด้วยกันแล้วกันนะครับส่วนครั้งหน้าผมจะมาทำอะไรผมจะมาทำเซต
อุ้ย
แก้ทางปลาหมอคางดำ RBU 10000 นะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า โชคดีเจอปืนครับ
มันแปลเก่งฮะ
สวัสดีครับ
ถ้ามันแปลไม่เก่งมันคงไม่ใช่มันหรอกพี่